คือไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์เราจะต้อง หันมาทำร้ายตัวเองเพื่อแลกกับยอดวิวด้วยก็ไม่รู้นะครับผมยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Five Nights at Freddy's 2 นะครับผมมี S ด้วยใช่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น ไฟที่2กันนะครับผมซึ่ง ไม่อยากเล่นเลยแต่ว่าช่วยไม่ได้ ขอกดออกได้ไหมมีปุ่มกดออกหรือเปล่าโอ้โหไม่มี อุ๊ย เริ่มต้นณบัดนี้ โอ้แล้วกูเล่นไม่เป็นแม่โจ้ my god ทำยังไง กด control เพื่อใช้ flashlight ตรงกลางเหรอ โอ้ฮัลโหลฮัลโหล
Hello and welcome to your new summer job
ขอบคุณ ที่
at the new and improved Freddy
มาทำงานกับเรานะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ที่นี่
I'm here to
ไม่ฟัง ผมไม่ฟังนะครับ ยังไงก็ ขอทำความรู้จักกันก่อน ที่จะมาไล่แดกกันนะโอเค ไม่รู้ว่า โอ้โห มันกด control เพื่อ ใช้ flashlight ในนี้ได้ด้วยครับแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะ โอ้ shit มีเสียงด้วย อ๋อผมต้องกดหูส่องไฟฉายเช็คทีละห้องอย่างนี้เลย เดี๋ยวโอ้โหเฟรดดี้ ทุกคนยังอยู่ที่เดิมนะครับวันแรกนะฮะขอ อย่ารุนแรงกับผมอุ้ยเอา อ๋อใช่ผมจำได้ว่าภาคนี้เขา ใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากเข้าหากัน แม่โจ้โห gameplay ไม่มีใครมานะอุ้ยตุ๊กตาบีบจมูกได้ไหม ไม่ได้ อะไรกันเนี่ย กดดันเหลือเกินกดดันเหลือเกิน นี่คืนแรกแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อะไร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 ใครหัวเราะใครหัวเราะ บอลลูนบอยเหรอ ผมจำได้ว่ามันมีตัวที่ชื่อบอลลูนบอยอยู่แต่ว่า มันหัวเราะเหรอมันหัวเราะใครหัวเราะผม panic ผม panic มากๆฮัลโหลฮัลโหล โอเคฮัลโหล โอเคโอเคยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่ฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อมันเป็นเสียงมาจากห้อง cam 12ครับอย่าเพิ่งมีตัวอะไรมานะวันแรกขอชิวๆโอเค ขอแบบชิวๆกดจมูกได้ไหมเฮ้ยกดจะ <laughs> โอ้โหต้องมีทุกภาคใช่ไหมเนี่ยโอเคผมไม่อยากใช้ไฟฉายมากเลยอะเดี๋ยวมันแบบ มันจะแย่เอาอะ คือเขาจะมาแดกผมหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่หน้ากากต้องใส่ตอนไหนอะ ฮัลโหล ยังอยู่ครบอ่ะแน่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 จ่องไฟจ่องไฟ <laughs> เดี๋ยวแม่งบอกฝากไว้ก่อนเถอะมึง คืน4คืน5แล้วมึงเจอกูนะ แล้วมันไม่มีประตูเหรอ คือ คนสร้างที่นี่เขาไม่เคยเล่นภาคหนึ่งเหรอไม่รู้เรื่องไงว่ามันเฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ยอะไร Wire up music box คืออะไรครับเนี่ย อ๋อมันต้องกดไว้ด้วยโอเค โอเค ผมกลัวผมกลัวผมกลัว ผมกลัวผมกลัวมากๆเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันมีปฏิกิริยาแปลกๆครับ อยู่ดีๆมันก็ให้ ทำสิ่งที่เรียกว่า หมุนอะไรสักอย่างด้วยครับให้เต็มหลอดเมื่อกี้นี้ อย่าเพิ่งนะ ทำใจอยู่ นี่ปี โอเคไม่มีใครนะไม่มีใคร อย่าพึ่งนะกูเอาหน้าออกห่างจอเลยตี 3แล้วคาดว่าตี 3นี่มันค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียว ใช้ได้อุ้ยนี่ไงนี่ไงต้องหมุนไอ้นี่ขึ้นครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับแต่ว่าหมุนไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเค หวังว่าจะไม่มีใครเฮ้ย อะไรอุ้ย <gasps> เย้ย เย้ย เย้ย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  เดี๋ยวนะมันมาตอนไหน อยู่ห้องนี้ห้องจัดแสดงแล้วอยู่ดีๆมันก็ กระดึบมาเฉยเลย อย่านะอย่านะนี่ส่องไฟส่องไฟสายตา อย่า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  อย่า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 ทำกันอย่างนี้ อย่าทำกันอย่างนี้ใจมันหวั่นไหวนะ ส่องไฟฉายดู <laughs> อุ้ยอุ้ยลืมไขลานลืมไขลานโอเคโอเค โอเคโอเคลืมไขลืมไขลืมไข โอเคกระต่ายยังอยู่โอเคพี่เป็ดยังอยู่ครับโอเคตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค ตี 4แล้วอย่าเพิ่งมา เฮ้ย ป้ามเนี่ยเอ้า <gasps> พี่หมี โอ้ shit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  โฮ holy shit เดี๋ยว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 ผมต้องทำยังไงผมต้อง เล่นยังไง ผมต้องโอเคหายไปแล้วหายไปไหนอุ้ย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 สองข้างนี้ครับอย่าบอกนะว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเข้ารูมันน่ะ ฮะ เดี๋ยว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 ขอหมุนขึ้นก่อนขอหมุนขึ้นก่อน อย่าเพิ่งนะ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 ว้าย โอ้โหแล้วใคร มันสรรหามาสร้างช่องแคบ ช่องแคบมะละกา ทางด้านซ้ายด้านขวา มาหมดเลยบ่ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ย ใส่ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะจะโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย โอ้ คือรอดใช่ไหม คือรอดใช่ไหมคือรอดใช่หรือเปล่า คือรอดนะคือรอดโอเคโอเคอุ้ยเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน โอเคโอเคโอเค พี่บึ้ง เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟไม่ได้ เฟรดดี้เอาเลยเหรอ เฟรดดี้ เฟรดดี้อย่านะอย่านะกูส่องไฟกูกระปิ๊บปิ๊บปิ๊บกูปิ๊บปิ๊บนะ ปิ๊บปิ๊บอย่านะอย่านะกู <laughs> ทำยืนเต้นเบรกแดนซ์ อย่านะเฟรดดี้ เฟรดดี้ฉันขอร้อง ฉันขอร้องฉันขอร้องมึงเข้ามาใกล้ทำไมวะ เฟรดดี้ เฟรดดี้อย่าเฟรดดี้ มันจะตีหาแล้วเฟรดดี้ เฟรดดี้ โอ้ พอเลยเจอกันวันพรุ่งนี้ วันละ part พอนะไว้เจอกันเด้อ